คือสามร้อยหกสิบห้าก็ถือว่าพอดีตัวแล้วก็ไม่ได้ล้นขอบ
ใช่ค่ะ
อ่า
เออแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยุบอะ
แล้วก็
เห็นบางคนแบบว่าทำเผื่อ
อืม
ใช่ใช่ใช่คือคำพูดเนี้ยจะเยอะมากเลยค่ะทำเผื่อ
เผื่อ ทำเผื่อเดี๋ยวมันก็ยุบ อะไรอย่างเงี้
ใช่
อืม
ยครับอืม
ค่ะ
ของเรายุบไหม
มันยุบนิดเดียวคือแทบไม่ยุบเลยดีกว่า
เรื่องปัญหาว่าใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็ มันก็ไม่สวยนะครับ
บางคน สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ คือทำแล้วไปเอาออกใส่ชุดลำบาก
อืม
แล้วก็ปวดหลังเงี้ยค่ะก็คือไม่อยากมีปัญหาแบบนั้น
อื ม อืม
คืออยากทำทีเดียวจบเลยค่ะ อย่าไปคิดว่า โอ้โห พริตตี้ทำนมใหญ่แล้วก็อยากทำบ้างไงค่ะ คือต้องดูอาชีพเรา
อืม
แล้วก็ดูตัวเรา การที่จะแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เสียเงินแก้ เสียค่ายกกระชับ
อืม
คือเสียหลายอย่างค่ะ
อาสวัสดี
กลับมาพบกับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เรียวรีวิวที่ Dreamclinicth นะคะวันนี้เรามาอยู่กับนางเอกลิเกสาวสวยเลยที่ทำหน้าอกกับที่ Dreamclinicth ไปเนาะ
ครบหกเดือนค่ะ
หกเดือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ อายุ สิบเก้า ปี ทำงานแสดงลิเกนะคะ
ทำไมนางเอกลิเกถึงตัดสินใจมาทำหน้าอกแล้วทำไมต้องทำที่ Dreamclinicth
คือมีปัญหาตรงที่ว่าทั้งใส่ชุดลิเกแล้วก็ชุดธรรมดาค่ะ คือใส่แล้วดูไม่มีทรวดทรงค่ะ แล้วบางทีเกาะอกเนี้ยใส่แล้วมันหลุดค่ะ ใส่ชุดลิเกมันเป็นเกาะอกใช่ไหมคะ พอเวลาวิ่งอะไรเงี้ยค่ะ มันเถิบลงเถิบลงค่ะ มันโป๊อะค่ะ
อา อ๋อ แต่บางคนก็บอกว่าดันได้ แต่ว่าอันนี้ชุดมันต้องขยับอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ไม่อยู่ ใช่ค่ะเนี่ยชุดนี้เลยค่ะ
รูป Before กับ After
ชุดนี้แหละค่ะ ชุดต้นเหตุนี่แหละค่ะ
<laughs> เป็นชุดเกาะอก
<laughs> ชุดนี้เลย
อา
ค่ะ อันนี้คือทำแล้วค่ะ
ก็
ก็จะเกาะอยู่เลย
คือ เราต้องแสดง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนไซซ์ที่จะต้องการเนี่ยก็ไม่ต้องการแบบใหญ่ ใหญ่มาก
ตอนแรกอะคิดไว้คืออยากได้ใหญ่เลยค่ะ แต่พอมาปรึกษาคุณหมออะคือความปลอดภัยแล้วก็ความเหมาะสมก็คือไซส์เนี้ยค่ะ
ไม่ใหญ่เลย
เหมาะสมที่สุด
อื
อ๋อ เลยได้ไซซ์
ม
สามร้อยหกสิบซีซี
คือใช่ค่ะ เชื่อหมอดีกว่าค่ะ
อา
อ๋อแสดงว่าคือตอนแรกอ่ะเราศึกษาเราดูรีวิวมาว่าต้องเป็นไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือเขาบอกว่ามันยุบเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใส่ทำ
อื
อ๋อ
มาทำทั้งทีก็ทำใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แต่พอคิดอีกแง่หนึ่งคือบางคนทำมาสองปี
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีเงี้ยค่ะ คือทำแล้วไปเอาออก
อืม
คือปัญหามันเยอะค่ะ ใส่ชุดลำบากแล้วก็ปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่อยาก
อื ม อืม
มีปัญหาแบบนั้น คืออยากทำทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็เป็นนมแฝดทรงไม่สวย
อ่า
ใช่ค่ะ
ทานไปแล้วไหลออกข้างกลายเป็นก้อนที่รักแร้
อ่า
งี้ก็มีนะ
อ่า
คน คนที่ทำแล้วต้องมาเปลี่ยนให้มันเล็กลงเนี่ย เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ที่มา
ใช่
อืม
ปรึกษาหมอ
ค่ะ อันนี้จริงๆเลยค่ะ
อืม
คือเห็นแบบ
จริงนะ
โพสต์กันเต็มเลยว่า โอ้โห แบบ
อยากจะลดไซส์
อย่าทำไซส์ใหญ่อะค่ะ
เพราะว่าบางที่เขาก็แบบว่า
อืม
สี่ร้อย สี่ร้อย กันไปหมด อย่างงี้เนาะ ก็ใหญ่เกินไปอะนะครับ
อืม อ่า คือสี่ร้อยเนี่ยไม่ได้บอกว่าอันตรายแต่ว่าถ้าฐานตัวเราใส่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ถ้าเป็นคนตัวใหญ่เนาะ หรือว่า
อืม
เป็นสาวสองเงี้ยนะบางคนนะบางคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องต้องดูเป็นคนๆไปส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้โดยเฉลี่ยจะไม่ถึงสี่ร้อยอะนะครับอืมถ้าใหญ่หน่อยก็ต้องหาซิลิโคนแบบเป็นทรงพุ่งทรงพิเศษนิดนึงอะนะครับอืม
อืม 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 อ่าใช่อย่างวันเนี้ยตัวตัวน้องบิวก็ทำเป็นตัวรุ่นอะไรนะ คะ
Mentor Extra Gel ค่ะ
อ่าก็คือเป็นรุ่นที่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพุ่งรุ่นหนึ่งใช่ไหมคุณหมอ
อ่าครับ
ใช่ค่ะ
พุ่งอันนึงนะครับของ Mentor
ก็คือ พุ่งมันคือมันจะพุ่งแบบมองข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูแบบตู้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูเซ็กซี่ค่ะ
อื ม
ออกไปข้างหน้าเออโดยที่มันไม่ออกข้าง
ก็คือไม่จำเป็นต้องทำไซส์ใหญ่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่แฝดเนาะ
คือจะพอดีขอบพอดีตัวเลยค่ะ
อื
อ่าแล้วก็ถ้าดูรูปก่อนหลังก็จะเห็นว่าร่องอกก็จะพอดีชนกันพอดีโดยที่ไม่ต้องไปดันอะไรให้ชนหรือว่ามันก็ไม่ไม่กลายเป็นแฝดเกินไปเนาะ
ม อืม อ่ะ ฐานตรงอ๋อ
ก็เนี่ยค่ะ คือไม่ได้ใส่ คือไม่ได้ใส่อะไรดันเลยนะคะ คือเนี่ย ก็คือทรงปกติ คือชิดปกติดีค่ะ
อ๋อ
เออก็เวลาจะดูรีวิวอ่ะก็ต้องดูตอนที่ไม่ได้ใส่บราดันเนาะ
อืม อืม
ว่าบราดันบราปีกนกอย่างเงี้ยที่ดันเข้ามาเนี่ยบางทีแบบเราดูรูปพวกนั้นมากเกินไปก็ดูดูทรงจริงๆไม่ได้
อ่า
ถ้าจะดูก็ต้องดูแบบไม่ดันอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยไม่ดันก็ก็จะเห็นว่าถ้าไซส์ประมาณสามร้อยกว่าๆหกสิบห้านะถ้าวัดตามตัวนี้ก็จะพอดีเลยเนาะชนกัน
ใช่ค่ะ ก็ ดูเซ็กซี่นะดูใหญ่อยู่นะคะ
ชนพอดี
อืมแล้วปัญหาเดิมมีมีเยอะไหมอย่างเคสของน้องอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ่า ก็เดิมเป็นคนมีเนื้อนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม อืม
อ่าเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่ค่อยชัดเนื้อมันกระจายไปหมดเนาะ
อื
มีเรื่อง
เนื้อมันจะไปกองอยู่ตรงเนี้ยหมดค่ะ
ม
เนื้อไปดู
ไม่เป็น
อืม
ดูด้านข้างแล้วก็เป็นนมจุกเนาะมีฐานสั้นมีการหดตัวของเนื้อซึ่งเรา
ทรง
ค่ะ
ก็ต้องอาจจะต้องไปยืดเนื้อให้มัน ให้มันกระจายตัวได้ดีขึ้นทรงมันจะได้ไม่เป็นนมจุกฐานจะได้ไม่เบี้ยวทรงเบี้ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ
อื ม อ่า
ซึ่งเทคนิคนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ไม่เคยไม่เคยได้ยินว่า
หรอ
เอ่อ นมจุกจะต้องยืดอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องยืดเนื้ออะไรเงี้ยไม่เคยได้ยินเลย
นมจุกก็คือฐานสั้นถ้าเราไม่ยืดเนื้อเป็นแบบ breast breast scoring ก็เป็นตัดยืดเนื้อเนี่ยบางครั้ง
อืม
นมมันจะเป็นลอนหรือไม่ก็ฐานมันจะยังโค้งๆเบี้ยวๆนมืฐานล่างไม่ไม่โค้งกลมอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
อ ม อืม อืม
ก็ถ้าใครนมมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาของตัวเนื้อนมด้วยไม่ใช่แค่จับยัดซิลิโคนไปก็จบแล้วอย่างเงี้ยเนาะคนไทยเนี่ยมีปัญหาเนื้อมันไม่กระจายตัวมันจะไม่คุมซิลิโคนทำให้ฐานมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาฐานด้านในและด้านนอกไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเจอเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
การที่ตัดยืดเนื้อก็จะทำให้นมเนี่ยดูดูกลมสวยแล้วก็ฐานเท่ากันมากขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วมีกลัวหรือกังวลปัญหาอะไรไหมมันจะเกิดปัญหานี้ไหมมันจะมีเคสหลุดไหม
คือไม่กังวลแล้วค่ะ เพราะว่าศึกษามาแล้วค่ะ เรื่องเคสหลุดหรือคุณหมอถูกต้องไหมอะไรเงี้ย คือจบศัลยแพทย์เฉพาะทางถูกต้องค่ะ ก็คือเช็คแล้ว
อืม
กังวลก็คือเรื่องความเจ็บปวดค่ะ
อื
ความเจ็บปวดแล้วก็ตอนแรกคือไซส์อะค่ะ
ม
ก็คือกังวลนิดหน่อยค่ะว่า เอ๊ะบางคนพอทำมาแล้วเนี่ยค่ะอุ๊ยทำไมทำเล็กจังเลยอะไรเงี้ยทำมาทำไมทำมาแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอพอเรามาดูอะความพอใจของเราคือเราพอใจแค่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วเราได้มาลองใช่ไหมวันสำคัญคือวันที่มาปรึกษาหมอแล้วก็ใส่ลองด้วยตัวตัวเอง
ลองค่ะ
อืม
เห็นเห็นตัวลองใส่บาร์หน้ากระจกเลยใช่ไหมหมอก็ให้ไปเยอะเนาะสามร้อยหกสิบหรือสี่ร้อยก็มี
ลองทั้งสองไซส์เลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะคุณหมอให้ลองสองไซส์ก็คือ
ซึ่งเราก็ไม่ได้
เออ
สี่ร้อยห้าซีซี
อ่
อื
แล้วก็สาม
า
ม
ร้อยหกสิบห้าค่ะ
อ๋อถ้าจะดูจากในรูปก็คือถ่ายกันสดๆร้อนๆเนี่ยก็คือเซ็กซี่พอดีแล้วก็ไม่ได้ดูใหญ่ล้นด้วยเนาะ
ค่ะ
คือสามร้อยหกสิบห้าก็ถือว่าพอดีตัวแล้วก็ไม่ได้ล้นขอบ
ใช่ค่ะ
อ่า
เออแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยุบอ่ะเห็นบางคน
แล้วก็
อืม
บอกว่าทำเพื่อ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพื่อ
คือคำพูดเนี้ยจะเยอะมากเลยค่ะทำเผื่อ
ทำเผื่อเดี๋ยวมันก็ยุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ของเรายุบไหม
มันยุบนิดเดียวคือแทบไม่ยุบเลยดีกว่าก็คือ
อืม
เริ่มคงคงที่ค่ะ
อ่า
อืมคือมันอาจจะมีการบวมนิดหน่อยในการที่แบบว่าผ่าตัดอะเนาะเราจะบอกว่าไม่บวมเลยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่า
คือตอนเนี้ยคงที่แหละค่ะ ใช่แต่ว่า
ไม่ช้ำ
คนพูดเนี่ยคือแบบว่าบรรดาเพื่อนสาวเนาะคุยกันก็จะให้ดูว่าเออทำมาแล้วแบบหลังทำเป็นยังไงคือมีแต่คนบอกว่าบวมน้อยแล้วก็ทำมาแล้วเป็นทรงทันทีเลย
อื
คือทำมาแล้วแบบ
ม
แทบไม่บวมแค่เขียวนิดหน่อยตรงตรงตรงยืดเนื้อค่ะ
อ่า เพราะ
อืม
แค่นั้นเอง
ฉะนั้นคือคำที่คำพูดที่บอกว่าเผื่อไว้ก่อนนะทำใหญ่เผื่อไว้เนี่ยมันใช้กับที่
อืม
Dreamclinicth ไม่ได้
อืม
เพราะว่าที่ Dreamclinicth มันไม่ได้บวมเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ยุบ
ใช่
อืม
มันก็เลยจะอยู่คงที่
ค่ะมันบวมน้อยมากๆเลย
เพราะว่าเรามีแบบมันส่องกล้องเนาะใส่ส่องกล้องแผลเล็กอย่างเงี้ยนะครับใส่สายระบายเลือดอีกอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ก็จะทำให้ไม่ไม่บวมอยู่แล้วทรง
ค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับบวมเยอะที่สุดก็คือสองสัปดาห์แค่นั้นแหละแล้วก็ยุบลงมาเกือบจะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องเผื่อครับเพราะเผื่อมากไปเกิดปัญหาจริงๆเนาะอย่างคุณบิ
จริงค่ะ
อืม
วก็บอกว่าเพื่อนๆมีปัญหาว่าใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็มันก็ไม่สวยนะครับใช่ไหม
จริง
อืม
อย่าแต่ว่าใหญ่ค่ะเพราะว่าคือใหญ่มันสวยช่วงแรกจริงๆค่ะแต่ว่าปัญหารับให้ได้รับได้
อืม
อนาคต
หรือเปล่าเพราะว่าการแก้หนึ่งแพงกว่า
อืม อืม
สองมันเสียเวลาอีกนะคะคือลองคิดให้ดีค่ะลองศึกษาให้ดีเพราะว่าทำนมมันก็เรื่องใหญ่นะคะ
อืม
อ่า
เรื่องใหญ่
อืม
ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่เนาะไม่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แบบว่าแค่ฉีดยาชาทำกันอย่างนั้นใช่
ไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนจมูกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือว่ามันก็พักฟื้นนาน
อืม อ่า
และต้องใช้การดูแลรักษาค่ะ
ค่ะโอ
แล้วก็ใหญ่เกินไปเนี่ยถ้าบางคนเนื้อหย่อนเนี่ยบางครั้งเวลาถ้าแก้ให้เล็กต้องยกกระชับต้องตัดหัวนมต้องย้ายหัวนมต้องกรีดเนื้อเต้านมซึ่งก็จะทำให้เป็นแผลหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม อืม
สามสี่ เท่า
บางคนเขาทำใหญ่เพราะว่าบางทีสายอาชีพเขาเป็นพริตตี้
อืม
เขาหาเงินได้เยอะ
อืม
อืม
คือเขาคงไม่ได้ไซส์ไซส์นี้ตลอดชีวิตถูกไหมคะ
อืมอืม
คือพริตตี้เขาก็กะตอนเขาแบบเลิกงานเนี่ยค่ะคือแบบเลิกทำอาชีพนี้เขาก็คงเปลี่ยนเป็นไซส์ปกติ
อืม อืม
ซึ่งอย่าไปคิดว่าโอ้โหพริตตี้ทำนมใหญ่แล้วก็อยากทำบ้างไงค่ะคือต้องดูอาชีพเราแล้วก็ดูตัวเราและก็ดูเงินเราด้วยค่ะเพราะว่า
อืม อืม
การที่จะแก้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เสียเงินแก้
อืม
เสียค่ายกกระชับ
อืม
คือเสียหลายอย่างค่ะ
อ่า
อืมเดี๋ยวขอแวะอ่านคอมเมนต์นิดนึงก็บอกว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวเจอกันคุณหมอแล้วก็บอกว่าทำกับคุณหมอมาห้าปีแล้วไม่มีปัญหาเลยแล้วก็คุณหมอมือเบามากอ่าอันนี้
อันนี้จริงๆค่ะคุณหมอมือเบาค่ะ
มือเบาจริงเนาะ
ก็คือเอ่อการผ่าตัดค่ะ ตื่นมาแบบว่า คิดว่าจะเจ็บมากกว่าเนี้ยเยอะเลย คือคิดว่าแบบโอ้โหตื่นมาต้องโอดโอยแบบทรมาน คือถามพี่พยาบาลได้เลยว่า
อืม
ตื่นมาคือเดินเดินลงมาเลยนะคะ คือว่า
อ่
อืม
คือแฟนต้องไปทำงานต่อค่ะ
า
อืม
ก็คือเดินลงมาเลยค่ะ
อ่า
บางทียังสะลึมสะลืออยู่เลย แต่ว่า ก็คือลงเดินได้ปกติเลยค่ะ
พักฟื้นที่บ้านได้อะไรได้ตามปกติ
ปกติคือเดินตั้งแต่วันแรกค่ะแค่ว่าการลุกขึ้นอะไรเงี้ยต้องให้คนช่วยประคอง
อืม อืม จริงๆตอนแรกอะเรากะจะทำที่โรงพยาบาลแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอะไรเปลี่ยนใจที่ทำให้แบบว่าเออเราทำคลินิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณหมออะชื่อคุณหมออะคือเช็คชื่อแล้วแบบรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ แล้วแบบฝีมือคุณหมอมันดูในรีวิวอย่างเงี้ยค่ะ คือโอเคเลย แล้วคุณหมอไม่ได้แบบว่าจะยัดไซส์ใหญ่อย่างเดียว คือเขาวัดดูตามขนาดของบุคคลด้วยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คลินิกก็สะอาดดีค่ะ
อืม อืมก็คือจริงๆเราสามารถทำที่คลินิกก็ได้ถ้าเราศึกษาดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดูแล้วปลอดภัย ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าคลินิกจะปลอดภัยทุกคลินิกไม่จริงนะคะ คือต้องดูให้ดีด้วย ไม่ใช่แบบว่าอ๋อคลินิกโอ้ได้เหมือนกันเหมือนโรงพยาบาลแล้วก็ทำคลินิกไหนก็ได้ไม่ใช่นะคะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าแพทย์เฉพาะทางก็จะปลอดภัยหมดอีกเหมือนกันก็ต้องเลือกเลือก
อืม
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ต้องดูรีวิวด้านดีด้านไม่ดีของเขา
ใช่
ดูให้หมดรอบด้านเนาะอย่าดูแค่แบบสั้นๆแล้วก็อ่ะมีคนทำแล้วสวยก็พอแล้วแต่อีก
ไม่ได้เลยค่ะ
หลายๆคนที่เขาไม่สวยล่ะที่มันเน่าที่มัน
ใช่
แย่เนี่ยก็ต้องดูด้านนั้นด้วยนะครับ
อื
แล้วก็ห้องผ่าตัด
ม
ห้องผ่าตัดเข้าไปแล้วก็เหมือนห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเลยค่ะ คือเครื่องมือคือครบครันแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วก็มีวิสัญญีแพทย์ค่ะ
อ่า อ่าก็คือตอน
มั่นใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ตอนทำจะเป็นยังไงบ้างคะเล่าถึงตอนทำให้ฟังนิดนึง
คือเดินเข้าห้องตั้งแต่เดินเข้าห้องไปเลยค่ะ คือ
อืม
จะจับนอนบนเตียงผ่าตัดค่ะ
อืม
แล้วก็จะใส่สายน้ำเกลือตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้ววิสัญญีแพทย์ค่ะ เขาจะฉีดยาค่ะ วิสัญญีแพทย์เนี่ยคือจะบอกว่าสำคัญมากๆเลย มากๆเลยดีกว่า
อืม
เพราะว่า
อ่า
ชีวิตเราเนี่ยขึ้นอยู่กับวิสัญญีแพทย์เลยนะคะ ก็คือพอพอฉีดยาไปปุ๊บ
อืม
ไม่นับหนึ่งถึงห้าค่ะ คือหลับเลยแล้วหลับแบบหลับเหมือนหลับแบบนอนหลับไปเลยอะค่ะ
หลับสบายเลย
สบายเลยไม่ใช่แบบว่ารู้สึกตัวหรือว่ารู้สึกเจ็บไปแต่นิดเดียวไม่เคย
คือดมยาเป็นดมยาแบบ จี เอ General Anesthesia ก็คือการดมยาสลบใหญ่โดยมีใส่ท่อช่วยหายใจมีเครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่แค่ฉีดยาเบลอเพราะยาเบลอจริงๆมันก็อันตรายเนาะแต่การใช้ยาโดยใช้มีมีท่อช่วยหายใจมีเครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยนะครับมียาใช้อยู่กว่าสิบตัว
อืม อืม
มันเยอะมากแล้วยาต้องใช้โดยผู้เชี่ยวชาญ มีเครื่องวัด
อืม
ใช่ค่ะ
ชีพจรวัด เอ่อ ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเนี่ย มันก็สำคัญมากๆเนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องมีวิสัญญีนะครับอันนี้
อืม หลังทำแล้วก็มีห้องพักฟื้นที่แยกอยู่แล้วก็มีพยาบาลคอยเฝ้า
โอ้อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ดูนะ
สำคัญอีกเนาะ เพราะหลัง หลังผ่าตัดเนี่ยก็ต้องมีพยาบาลเหมือนกัน เพราะหลาย ๆที่เนี่ยถ้าไม่
อืม
ไม่มีพยาบาลเฝ้าเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาหยุดหายใจ หรือว่ามันพักฟื้นแล้ว ยาสลบกลับมามีฤทธิ์ใหม่ก็มีมีนะครับ
อ่า
ก็ต้องระวังกันเนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วการติดตามผลหกเดือนเป็นยังไงบ้างอันนี้เข้ามาตรวจเข้ามาเช็คกับคุณหมอตลอด
คือตลอดค่ะคืออาจจะมีเลื่อนนัดบ้างค่ะบางทีแบบมีงานด่วนเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เคยขาดค่ะคือก็คือตามตามหมอนัดตลอดค่ะเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญค่ะคือถ้าทำจะทำแต่ว่าไม่มีเวลาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเพิ่งทำดีกว่าก็คือ
อ่า
อ้อ ดีนะ
ต้องเผื่อเวลาไว้เลยค่ะเพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะคะ
อืม อ่า
บางทีแบบว่าสมมุติหกเดือนคุณไม่มาเลยเงี้ยแล้วมีปัญหาเงี้ยแล้วคุณหมอจะรับผิดชอบได้ไงเมื่อหกเดือนคุณหายไปเลยอย่างเงี้ยใช่
ก็มีเวลาทั้งเวลามา
อืม
follow up เนาะ จริง ๆ แล้วก็เดือนละครั้งอะไรบางนี้แค่นั้นเอง
ใช่ คือมัน
อืม
ก่อนหน้า
มันไม่เสียเวลามากค่ะ
ใช่ แล้วอีกอันหนึ่งคือเวลาพักฟื้นนี่ก็สำคัญเนาะ
อืม
ว่าต้องเคลียร์คิวเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนแบบว่างานยุ่ง หนึ่ง สัปดาห์ต้องไปเต้นแล้ว ไปออกแสดงแล้ว อย่างเงี้ย บางทีอย่างนั้นไม่ได้เนาะ
อืม
บางทีต้องยอมหยุด
อื
คือเสียเงินน้อยดีกว่าไปเสียเงินมากนะคะ
ม
เออ เพราะว่ามันมีแล้วอะว่า
อืม
หนึ่ง สัปดาห์เห็นว่าตัดไหมเสร็จแล้ว วิ่งได้ไปออกกำลังกระโดดโลดเต้น ปรากฏกลับมาน้ำคั่งมีแผลอักเสบต้องถอดออก
เลือดใช่ไหมคะ
อืม
เออ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วถึงแม้ว่าจะเห็นเหมือนว่าแผลหายดีแล้วใน หนึ่ง สัปดาห์ แต่ว่าข้างในอะมันจะหายจริง ๆ ประมาณ สาม สัปดาห์
อืม
สามสี่ สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ตอนแรกดูเหมือนอาจจะไม่มีอะไรแต่ข้างในอะมันยังกระทบกระเทือนมากไม่ได้เนาะ
อืม
ก็คือตัวหนูเองเนี้ยคือสองสัปดาห์คือเริ่มเล่นเกมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นล้มลุกคลุกคลานค่ะคือออกแสดงแค่ว่าร้องรำ
อืม
อา
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายคือยังไม่ได้ถือดาบลิเกเลยค่ะคือไม่กล้าค่ะคือคุณหมอสั่งว่ายังไงก็คือทำตามหมดทุกอย่างค่ะเพราะว่ามันสำคัญค่ะคือเชื่อหมอดีที่สุดเพราะว่าถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะยุ่งยากค่ะ
อืม อืม อืมแล้วผลลัพธ์ล่ะคะหลังทำหกเดือนเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเราสนุกขึ้นไหมเรา
เชื่อหมอค่ะ ก็คือ
รู้สึกมันมีเอฟเฟกต์ปัญหาตามมาไหม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะก็คือแบบใช้ชีวิตปกติเลยค่ะก็คือแต่งตัวก็ดูดีขึ้นด้วยแล้วก็ใส่ชุดลิเกก็แบบไม่ต้องมาดัน
อืม
<laughs> ไม่ต้องมานั่งดันแล้วค่ะ
อ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ฝากไว้คือบางคนกลัวเรื่องสายเดน
า อา
อืม
คือเคยได้ยินว่าโอ้โหเจ็บมากมายอะไรเงี้ยลองแล้วไม่เจ็บค่ะ
อา ถอดตอนถอดก็จะเจ็บมาก
อืม
บางคนก็บอกอย่างงั้น
คันๆค่ะ คันๆอันนี้จริงๆนะคะจั๊กจี้ด้วยค่ะคันๆนะคะ
<chuckles> ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะนะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ
อา
สำหรับสำหรับตัวหนูนะคะคือไม่รู้สึกเจ็บแค่มันคันๆคือเพิ่งเพิ่งทำปากมาตัดไหมตัดไหมเหมือนกันตัดไหมหน้าอกกับท่อสายเดนเนี่ยเจ็บน้อยกว่าตัดไหมปากเยอะมาก
อา
อืม
อืม
เยอะมากๆ เลยค่ะ คือแบบมั่นใจค่ะว่าไม่เจ็บ
ก็เรื่องเดนมันจะมีความเข้าใจผิดเรื่องหนึ่งก็เรื่องเจ็บสองก็เรื่องว่ามันติดเชื้อได้อย่างเงี้ยนะครับ ที่ Dreamclinicth เนี่ยเราก็มีวิธีการที่จะเย็บแผลอะไรให้มันไม่เจ็บอ่ะแล้วก็ทำให้มันไม่ติดเชื้อให้ปลอดเชื้อให้พยาบาลเนี่ยเป็นคนทำทุกครั้งเพราะเราก็มีเทคนิคที่จะทำให้วางตำแหน่งของสายระบายในตำแหน่งที่ดี ถ้าวางตำแหน่งไม่ดีหมอไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดในในการวางสายระบายเนี่ยก็เจ็บได้นะ
แล้วก็แค่กลับไปแล้วก็ขีดระดับเลือดทุกวันไม่ต้องห้ามไปเทเองห้ามไปอะไรเด็ดขาดเนาะ
ใช่ค่ะ คืออันเนี้ยคุณหมอห้ามเลยค่ะ
อืม
คือจะมาที่คลินิกให้พยาบาลทำทุกอย่าง แม้กระทั่งแผลค่ะ
อืม
การดูแลแผลเงี้ยคือไม่ต้องเปิดแผลเลยค่ะ
การดูแลพักฟื้นไม่ได้ยากเลยใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ แค่มีคนช่วยประคองตอนลุก
อ่า
ตื่นนอนอะค่ะ แค่นั้นแหละ
อืม
อืม
แต่ถามว่าพอการเดินอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะเดิน slow motion อะไรขนาดนั้น คือก็เดินปกติแหละค่ะ
อืม อ่
ใช้
ปก
า
ชีวิตใช้ชีวิตประจำวันได้
ติเลย ปกติค่ะ
อ่าเข้าห้องน้ำไปอ่าทำกิจวัตรประจำวันได้ปกตินะครับ
ได้ค่ะ เข้าห้องน้ำก็ไม่ลำบากค่ะมีสายเดนก็ไม่ลำบากนะคะ
อ่า
แค่มันอาบน้ำไม่ได้
เออ
ใช่ค่ะแค่นั้นแหละ
<laughs> แค่นั้นช่วงแรกอ่าแค่นั้น
อ่าโอ
ก็
เองนะครับ
เค
ทนหน่อย
ฝากส่งท้ายนิดนึงว่าเราประทับใจอะไรในการเสริมหน้าอกที่ Dreamclinicth บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือหนึ่งค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือคุณหมอพยาบาลพูดจาดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็สองคลินิกสะอาดปลอดภัยค่ะ คือไม่ต้องมาห่วงว่าทำแล้วจะตายไหม <laughs> พูดง่ายๆเลย คือไม่ตายแน่นอน <laughs> ตื่นค่ะ ตื่นแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วก็คือคุณหมอก็ตรวจเช็คตลอดค่ะหน้าอก
อืม
คือแบบมีปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ย คุณหมอคือดูให้เลยค่ะ
อืมอย่างเรา
คือสงสัยอะไรคุณหมอตอบได้หมดค่ะ
อืมก็คือทุกครั้งที่จะตรวจเราก็เตรียมคำถามมาได้เลยถ้าเรากังวลอะไรเนาะ
ใช่ค่ะคือแบบถ้าเราสงสัยอะไรถามคุณหมอได้เลยค่ะ
อ่า
อย่าไปหาเองเงี้ย เพราะว่าบางคลินิกมันไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
อ่าใช่ใช้ใช้ข้อมูลจากที่อื่นมาใช้กับ
คลินิกนี้ไม่ได้
ที่ที่เออที่นี้ก็ไม่ได้ใช้คลินิกนี้ไปใช้กับที่อื่นก็ไม่ได้เนาะเพราะบางทีการผ่าตัดก็คนละเทคนิคการ
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าการดูแลก็คนละเทคนิคเหมือนกันนะครับ
อืมโอเคแล้วคุณหมอฝากส่งท้ายไว้ประมาณเท่านี้เนาะโอเคค่ะก็เดี๋ยวยังไงนะคะใครเนาะที่สนใจอยากเสริมหน้าอกนะคะแบบแบบอย่างนี้เนาะ
อือฮึ ครับ
Extra Gel หรือจะเป็น Motiva อะไรก็ตามเนาะก็สามารถ inbox
อย่างคุณวิวก็เป็น Extra Gel เนาะแล้วก็เทคนิค
อ่า
Dual Plane
ค่ะ
กล้ามเนื้อซึ่งก็ยังไม่ได้จำเป็นต้องฉีดไขมันอ่ะมันไม่ได้ถึงกับต้องทำไฮบริดเพราะว่าหมอดูแลว่าเนื้อน้องวิวมีมีมากพอ
อ่า อืม ค่ะ
อ่าถ้าเนื้อเนื้อน้อยหมออาจจะแนะนำฉีดไขมันไฮบริดแต่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาขนาดนั้นเนาะก็เลยทำแบบ
อืม
Dual Plane ได้ซึ่งเป็นเทคนิคที่โอเคได้ผลดีด้วยทรงก็สวยด้วยนะครับ
อ่า โอเคค่ะเนาะสำหรับใครที่อยากจะเป็นไม่ว่าจะเคสเสริมใหม่หรือเคสแก้เนาะมีปัญหายังไงอาจจะลองทักเข้ามาเนาะ
อืม
inbox เข้ามาก็ได้ใน Facebook หรือว่า ไลน์ แอท Dreamclinic ก็ได้หรือว่าโทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะเรามีแอดมินคอยให้คำปรึกษาอยู่ซึ่งคำปรึกษาเราก็จะส่งตรงถามกับคุณหมอเลยทักเข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดศึกษาข้อมูลกันไว้ก่อนได้จะได้มีหน้าอกที่สวยๆกันทุกคนนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องบิวแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลย
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ